ชีวิตคู่ไม่ได้อยู่ที่คนสองคน ถ้ายิ่งมีลูก มันเหมือนโซ่คล้องเราไว้ คำว่าเลิกกันมันยิ่งยากสำหรับบางคู่บางคน เพราะคิดถึงจิตใจของลูก ถ้าความอดทนที่หลายคนเคยบอกว่าทนแล้วได้อะไร ทนทำไมถ้าไม่มีอะไรดีขึ้น ก็มีหลายคู่เลิกกันไป แต่สุดท้ายคนที่น่าสงสารที่สุด คือลูก มีหลายคนที่อยู่ด้วยกันจนตายจากกัน จนลูกโตได้ดิบได้ดี เลี้ยงตัวเองได้ก็มีเยอะ เราหลายๆคนจะเป็นคนแบบไหนกัน ที่จะทนเพื่อลูก แม้ว่าใครพูดว่าทนเพื่อลูกจริงเหรอ มีความสุขได้ยังไง มีแต่ทุกข์จะอยู่ต่ออีกเหรอ แต่เราจะบอกกับคุณว่า บนโลกใบนี้มีอีกหลายคน หลายคู่ หลายชีวิตที่ใช้คำว่าอดทน คู่กับคำว่าทำใจ แล้วทำชีวิตไปต่อได้ มีจริงจนปัจจุบันนี้